น้าออกเหรอ
ไม่บอกรู้จักกับพี่เขา
ออกไปไหนอะนะ
ไม่รู้อะ
น่าจะคิดดีแล้วอะครับน่าจะพักก่อนอะผมหลาย ๆ อย่างด้วยผมเหนื่อยด้วยเหนื่อยมันถ้าเอาจริงๆไว้คุยหลังไมค์ได้ไหมไอ้ไอ้ตรงเนี้ย
ได้นะได้
แต่ว่าแต่ว่าคงจะต้องออกแหละอะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่าโอเค
ผมอยู่มาก็นานแล้วอะอยู่กับเฮียมานานมากเหมือนกันนะ
ลองลองนอนคิดก่อนไหมนะจะได้อยู่ด้วยกันอยู่กับน้องๆก่อน
สักวันไหมนะคิดสักวันไหม
อยู่ให้เด็กถอนงอกหน่อยนะ งอกยังไม่หมดผมเลย
เออนะแบบว่าเห็น
ถอนหลายหลายเดือนเลยนะ
จะออกอะไรเงี้ยนะนะก็ลองบอก
ตื่นมาแล้วให้คำตอบพวกนี้ก็ได้นะ
เข้าใจ
เขาเขาเคยบอกกับผมนะ ว่าเขาเหนื่อยเขาอยากพักใช้ชีวิตข้างนอก เหมือนคนอื่นบ้าง เขาบอกเขาเข้ามาเล่นเกม แล้วเขาแบบไม่ได้ทำงานข้างนอกของเขาเลย เออเขาก็อยากพัก แต่ขาดน้าไปก็เหมือนขาดคนดีไปอะคนที่ทำหน้าที่อะ
เหรอครับพี่ต๊อด
ว่าว่า
เอ่อผมขอคุยด้วยหน่อยพี่
เมฆเหรอ
ก็คุยตรงนี้เลย
คุยตรงนี้แหละ
คุยเลย
คุยเลยคุยเลย
เออ
ออกอีก
ไม่ใช่ครับเฮียพอดีผมจะขอพักไปซ้อมทีมครับ พอดีมันจะแข่งแล้วจริงๆอ่ะแล้วคือวันเนี้ย
แต่ไม่ได้ไม่ได้ออกแก๊งใช่ไหมที่มึงจะบอกอะ
คืออันเนี้ยอันนี้อยู่ที่พี่ต๊อดก็ได้พี่
ไปกี่วัน
งั้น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 ก็ต้องก็ต้องออกอ่ะ
คือ
ออกก่อนก็ได้ ไอ้คำว่าพักมึง
ให้ผมไปพักก่อนก็ได้
กี่กี่วัน
คือผมแข่งวันที่สิบแปดอะเฮีย
ต้องซ้อมตั้งแต่วันนี้ไปถึงวันที่สิบแปด
ใช่เพราะวันนี้ผมก็เพราะวันนี้ผมก็โดนบ่นมาเหมือนกันผมโดน complain มาเหมือนกัน
อ่ะงั้นเอาใหม่ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบแปดมีเงินส่งแก๊งไหม
มีไม่ไม่ครบพี่ แต่ว่ามีส่งได้ประมาณสามสี่วัน
ได้อยู่นะสามสี่วัน
แต่ก็มาฟาร์มส่งได้อยู่ใช่ไหม
อาจผมอาจจะมาฟาร์มแบบ แต่ไม่รู้ว่าวันหนึ่งอาจจะได้เต็มจำนวนหรือเปล่าเพราะผมอะอยู่แต่ช่วงแบบ
เอางี้ลองลองกลับไปคิดดูว่าตั้งแต่วันเนี้ยถึง
พี่ไม่อยากให้น้องมารอต่อไง ถ้าอยากกลับมา
มึง มึงมึงมึงจะมีเงินส่งไหมแค่นั้นเอง ถ้ามีก็ไม่ต้องออกจบ
อืมคิด
ไม่ต้องเข้าก็ได้
ดีๆพี่
ไม่ต้องเข้าก็ได้ แต่มึงต้องมีตังค์ส่งแก๊งภายในเจ็ดวันแค่นั้นเอง จบ
ส่งมันเท่าไหร่อ่ะ
แสนสอง
แสนสองให้เท่าเดิม
ไม่อยากอยู่ต่อปะ
ต้องอย่างนี้ดิ
ไม่เดี๋ยวกูส่งให้
เย้เย้
พอดี
นี่พี่มึงหล่อด้วยไอ้สัตว์
อร่อยเลยไง
หล่ออะไรไงอ่าถ้าถ้าอันนี้ผมแบบเงินที่ผมมีตอนเนี้ยคือผมส่งได้ห้าวัน
หกแสนใช่ไหม
หกแสน
มาเล่นเกม
งั้นงั้นพี่ช่วยวันหนึ่งก็ได้
มีแต่คนหล่อๆเว้ยแถวเนี้ย
กูอยากช่วยนะกูมีบินอีกห้าแสนว่ะ
ผมมีหกแสน
แค่นั้นแหละ
เอางี้เดี๋ยวไม่ต้องอย่างนั้นเดี๋ยวกูช่วยอีกแรง ช่วยคุยกับคนในแก๊งให้ว่ามีใครช่วยไหม
อันนี้ คือพี่ตอพี่ตอเข้าใจใช่ไหมพี่
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เพราะว่ามัน
เออไม่ต้องเข้ามาก็ได้มันจะไม่ต้องเข้าออกเข้าออกเพราะว่ามันมันมีคนมาเข้าเนี่ยไอ้โรมเนี่ย
น
ไม่มึงก็บอกไปด้วยถ้ามึงเข้ารอบมีเวลาอีกสองเดือน
ใคร
ใช่เพราะว่า
คนชื่อโรมไงเพื่อนเขาดันปากหลามเป็นแดกเกอร์แล้วเก่งเก่งมาก เก่งเลยอ่ะ
งั้นก็โลมอืมโอเคโอเค ว่ามัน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 ต้องเป็นก๊อตก่อนนะ กูกูว่าก๊อตจะช่วยอะไรเราได้เยอะ
ใช่ แต่มันอยู่ไหนอะ
ดูมัน
ตะมาเอาอะไร
เอ่อนั่นแหละครับพี่ตอนผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับ เพราะผมต้องซ้อมแข่ง
ไม่เอางี้ เมื่อกี้มึงพูดมากูพูดแทรกก่อน มึงคิดว่าตัวมึงจะเข้ารอบปะ
อ่ะ
ผมบอกอย่างนี้นะ ถ้าถ้าก๊อตมาแล้วมาหายอีกอะผม
มัน
มันผมบอกก็ยังไงก็ต้องต่อรอรอใหม่นะ เพราะว่ารอบที่แล้วผมเคยคุยเคยเคยบอกไปแล้วว่ามันมาแล้วตอนตอนในก๊อตมันหายอะมันก็ไม่ได้บอกผมข้างนอกไงว่ามันไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ไง เออ ถ้าจะไปไหนมาไหนบอกกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ย บอกให้มันขออย่างเดียวคือเรื่องแบบเวลาหายไปไหนให้บอกหน่อย ไม่ใช่หายไปเลย คอมมันพังมั้ง ผมอยากให้มันแบบเออมีอะไรบอกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนเพื่อนมา
แบบสุดอะ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเจ๊
เมื่อวานเมื่อวานที่ผมรวมพวก
มันอยู่ไหนวะโอ้ย
ไม่ลากไหมพี่ลากไหมขอมีลากกันอยู่นะ
เออเฮียนี่โง่
กูสับปลอมตัวไม่ยังแทงกูได้อะไอ้เหี้ยเนี่ย
ลากแม่งดิลากแม่งดิ
ไอ้ผมจบ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยลาปล่อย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 ไปนั่งฟังเราเบ้างเถอะปล่อยมานั่งฟังเราเราเราเรื่องเถอะอ่ะต่อเลย
ยี่ห้าที
ผมบอกเลยนะ
จบกันตำรวจมา
ถ้าถ้าแข่งกันอะแข่งกันแล้วเห็นหน้า โอ ซี โอ้โห
เอางี้
จับกล้องไปที่ใคร
เอา
ต้องเจอดิ
เอางี้ตัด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 เรื่องไอ้เมฆออกก่อนเมฆโอเคเมฆไม่ได้ออกแล้ว
ใช่
นะ
โอเคครับพี่
เป็นไงบ้างครับนะ จะอันนี้ตัดสินใจมาดีแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ผมก็ผมก็น่าจะตัดสินใจมาหลายวันแล้วอะ
ว่ายังไงนะจอกเหรอ
ประมาณนั้น
จะยังเที่ยว โอ ซี กันอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมนะ
แล้วตีน้อยกว่านะ
เออ
ยังไม่ได้กิน
น้าน้าไม่น้าไม่อยากให้เด็กมันเอออยู่อย่างงี้ไปเจอเด็ก
น้อยเลย
ๆ มันนึงไงให้เด็กมันไปนั่งอยู่ข้างๆแล้วถอนทีละเส้นสองเส้น <laughs> หยอกหยอกนะหยอกหยอกอยู่ก่อนไป
แล้ว
เนี่ยอยู่กระทืบไอ้ไอ้ไอ้อยู่กระทืบไอ้แจ็คเนี่ยไอ้เดลิปปี้เนี่ย ตัวขายขับเลยเนี่ย
ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็แก่แล้วเหมือนกันหงอกขึ้นเต็มหัวแล้วนะ
ที่ตอนเล่นกิจกรรมมันมาแทงเราน่าจะฮานะพี่
โอ้โห
โดนปรับมาเลย
หัวร้อนอะ
รู้มันรู้ไอ้แจ็คมันรู้
รู้มากด้วยนะไอ้สัตว์
กิจกรรมอะเนาะ
ต้องฟังกันไปแบบเงินในตัวมีเป็นล้านเลยเฮียเดี๋ยวไอ้นี่ขโมย ชอบขี่ขโมยอยู่นี่มึงให้แจ็คเดอะริปโป้ชอบขี่
กูขโมยของคนในแก๊งมึงไปแล้วที่อัดกาชาไปอะไอ้โง่
โอ้อาฮัลโหลเพื่อน มันบอกว่ามันมันมึงพูดว่าไงนะไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์
ตู้หน่อยพี่
มึงฟังมึงฟัง มึงพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย มันบอกว่ากูขโมยของคนในแก๊งมึงที่อัดกาชาไปอ่ะไอ้โง่
ไม่เป็นไรครับรวยเติมได้อีก
มันยังไม่ได้ไม่ยังไม่ได้ข่าวมันปล้นเพื่อนเรานะตั้งแต่กาชามาเนี่ย
เออมึงปล้นใครเนี่ย
ไหวไหมเนี่ยเฮ้ย
เพ้อฝัน
เฮ้ยมึงไหวไหมเฮ้ย
มึงรู้ความไหมไอ้เฮียแจ็คมึง
เพ้อฝันหรือเปล่า
เออ มึงถอนง่อยแจ็คดิมึงถอนด่าดิ มึงด่าแม่งดิ
ไอ้แจ็คไอ้แก่ไอ้จุกไอ้โง่
เออ
แจ็คไอ้หน้าเหี้ยไอ้แจ็คไอ้หน้าเหี้ย
เอ๋แล้วยังไม่เตรียมตัว
ไอ้ปากฉลามไร้ฝีมือไอ้เหี้ย
มึงเจอได้
กระจอกไอ้เหี้ยมันโน
แค่ตัวคาเปล่ามึงไอ้เหี้ย
ไอ้แจ็คอะโง่มึงเจอได้กูผัดไทยเดซซี่มึงเจอได้
รวมรวมไปถึงสองถึงสามพันแต่เมินกัน
ลง ครั บไม่เมินครับสุปียังกูไม่ลงไม่ลง
อันนี้ก็เต็มบ่มเหมือนกันเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ไม่มึงมึงมึงฟังนะไอ้แจ็คไอ้ไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์บอกกูว่าขึ้นปืนให้มันอะเอามันไปไหนอะอีเอาอุ้มมันไป
ให้มันอุ้มไปแล้วพี่เอ้ย
มึงฟังกูนะมันบอกว่าให้กูอะขึ้นปืนให้มันและให้เงินมันอีกสิบ เอ็ม โอ้โหไอ้เฮียอะไรมีการจะบอกให้กูขึ้นบวกสี่ให้ด้วยนะ
อยากได้ก็มาล่วง
ไม่ร้อยเอ็มหน่อยเนี่ย
กูขึ้นอย่างนั้นอะกูขึ้นให้แกล้งกูมากระทืบมึงดีกว่า
เออ
ไม่คือคือกระเทกระทืบมึงให้จมมันไม่ได้ยากเลย
กูอยากโดนเป็นพัน อี พี อ่ะได้ปะ
มึงจะสั่งงานจะสั่งงานตัวเองเก่งได้ป่ะไอ้แจ็ค
เออ
เจนรุ่นใหญ่ดิ
อยากโดนอุ้มปืนหายอะแจ็คจัดให้ได้ไหมอะ
เก่งแต่คนเหม่อเฮีย
จะไปเอา
เยอะ
เออ
เหี้ยพวกรับหลัง
ทุเรศเฮียไม่ได้มึงอยากมันมึงไปเอาแก๊งเดลิเปอร์มึงลงมาดีกว่า
กูอยู่
อยาก
เออต้อง
อยากเจออยากเจอเดลิเปอร์มันชนกับเอ็มดีอ่ะสุดดำสุดดำ
ถ้ากูหมากัดพวกมึงก็หมาหมู่แล้วว่าไอ้โง่
โอ้ยโอ้โห
ไม่ไหวกูนะแจ็ค
ทำไมกูเพื่อนกูเยอะชิวเพื่อนกูเยอะกูมีเพื่อน
ปั๊มนอมอนะปั๊มนอมอเนาะ
กูมีเพื่อน
อุ้มใครเยอะอุ้มใครเอ๋ยยังอุ้มใครเอ๋ยยัง
แจ็คแจ็คแจ็คฟังกูนะหนึ่งหนึ่งกับกูมึงยังไม่ไหวเลยมึงบอกกูหมาหมูไอ้เหี้ย
อุ้ย
สองล้านที่หายไป
อุ้มใครเยอะ
กูมึงไปรอบแต่กูตรงจบกองปูนมึงก็โดนกูนะหนึ่งหนึ่งอ่ะ
อุ้ย
คือมันมัน
เอางี้
หมาหมูอะไรหนึ่งหนึ่งไม่ไหว
ชูมันขึ้นมาแล้วก็ให้มันนี่เลย
อย่าเดี๋ยวมันขโมยรถ มันมีเหี้ย
เช็ครถแป๊บเลยเช็ครถแป๊บ
เฮ้ยหลุยมึงจะอุ้มมันไปทำไมมึงเช็ครถเฉยๆอ่ะ
โอ้รถไม่ล็อกนะ
เดี๋ยวเนี่ยผมทำให้มันแค้นเนี่ยให้มันแค้นจับใจอ่ะ
อุ้มอุ้มอุ้มเอ๋ยยังแจ็คอุ้มอุ้มเอ๋ยสักรอบยัง
ว่าให้มัน
แจ็คแจ็คมึงเอาตังค์ที่มึงจะให้มึงเอาตังค์ไปซื้อรถก่อนขับมอไซค์โง่ๆอยู่เลยมึงอ่ะ
โอ้
ก็ไม่มีอะไรก็ก็สรุปแล้วไม่มีใครออกเมื่อกี้กูเพิ่งคุยกันนะ
โอเคได้ได้ได้
ไม่มีใครออกก็น่าจะมีแต่แบ็คที่ต้องไปเอารายชื่อออก
โอเค
แล้วก็ไอ้เฮียก๊อตเนี่ยไอ้ก๊อตมันจะได้เข้าเข้าวันนี้เลยมันอยู่ไหนเนี่ยโอ้
สรุปของของน้อง
เพื่อนถ้าถ้าถ้าก๊อตมามามาให้หายอ่ะ
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรครับนี่
กูกูต้องเคลียร์นะ
ครับพี่ชื่อลม
นี่ไง
พี่พี่ต๊อดคนชื่อโรมนี่
เออลมลมลมรอก่อนจะเป็นคิวต่อไปแล้ว
พี่มันโลมเหรอหรือไง
ได้ครับพี่ได้ครับ
มีมีอะไรแล้วลมตอนเนี้ยไหนดูนี่
ที่เขาเป็นนายก
มี ปากหลามครับพี่ปากหลาม
นอกไหนบอกเป็นแดกเกอร์แล้ว
มีบูแลกมีบูแลกครับขายแค่เงินไม่กี่ล้านก็น่าจะขึ้นแดกได้พี่
โอเคเนาะ
อะไรนะพี่ต๊อดขึ้นปืนเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
โอเคลม
ตัวมึน
ก็ไปไปขึ้นอันนั้นรอพี่ก่อนก็ได้แดกเกอร์น้อง
ได้ครับได้ครับพี่
เออเดี๋ยวความฝันเองก็เป็นจริงน้องไม่ต้องห่วง
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
โอเคโอเค มันอยู่ตลอดนะเรียกตรงไหนก็มา โอเค ตามนั้นแหละโรมน้องชายก็มาเล่นกับพวกพี่ได้นะเนี่ย
จำผมได้ไหมใครบอกฝันดีด้วยจะนอนละจะฝันว่ากอดพี่
ได้ครับ
จำได้ครับ
เองอยู่บ่อยระวัง
สุปียังฝันดีครับน้องเลิฟ
พี่ หนวด
รักนะ
หนวดของมันเป็นหนวดของแจ็คเป็นบาบาลาจันเหรอ
ทำไมพี่ หนวดแสกกลางเหรอ
ไม่กูถามหน่อยเวลามันเวลาพวกมึงไปฟาร์มอ่ะมึงเจอมันอ่ะมัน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 ไปแทงพวกมึงได้ไงวะ
มันมันจะเอา
เหอะดีเหอะไง
แบบว่ามาข้างหลังอ่ะกำลังจกปูนอยู่ แต่พอกดที่ขวาใส่มันมันวิ่งนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน
ผมอุตส่าห์เปลี่ยนแบบ
โลกหวาดระแวง
เอาง่ายๆเอาง่ายๆไม่มีใครระแวงมึงหรอกบางบางทีเพื่อนเรายืนเหม่อเงี้ยมันวิ่งมามันแล้วทีเนี้ยเพื่อนเราเห็นปุ๊บคลิกขวาใส่มันปุ๊บมันวิ่งหนีเลย
ฟังนะฟังนะ
กูงงแทบได้แค่ตัวเหม่อ
บางทีล่อซื้อด้วยอยากแทงมึงเล่นอ่ะ
เออ เอาจริงๆนะเว้ยกูยังงงไอ้เหี้ยมึงจะมึงฆ่าได้แต่ตัวเหม่อนี่หว่า พอตัวพอพอตัวที่เขาแบบว่าไม่เหม่อแบบ พอเห็นแบบมึงวิ่งมาเขาขี้ขวาเงี้ยมึงวิ่งหนีขึ้นรถเลย
ใช่ใช่พี่มันหนีขึ้นรถเลยเมื่อกี้มันพี่ข่าว
ไม่ไม่ต้องเถียงกันใครจะเก่งไม่เก่งพี่ตอดกล้าหนึ่งกับเขาสิบินปะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
บินเดียวก็น่าจะรู้เลยมั้ง
กล้าไหมพี่ตอด
พี่ตอนพี่พี่
ไปวอร์โซน
ผมชิวอยู่แล้วผมชิวอยู่แล้วพี่
ไปวอร์โซนกล้าหนึ่งหนึ่งกับแจ็คเดลิเปอร์ไหมพี่ตอด
ไอ้ตรงนี้บุญลงไปยังไม่รู้เลย
มันมีตังเข้าหรือเปล่านะวอร์โซนอ่ะ
โอ้ยมันหนีมันหนีมึงอะไรเนี่ย
เป็นเลยพี่สภาพมันอะ
แจ็คเดลิ
ไม่ต้องปล่อยมันไปอย่างนี้แหละ
พี่วันมันเหรอพี่
มันไม่ได้ว่าหรอกแต่มันไม่มีจรรยาบรรณไอ้เหี้ยเนี่ย
โอ้โห
ไม่เกรียนจังวะผมจบ
มึงบังดิมึงบังดิไม่ให้หมอไม่ให้หมอได้เห็นดิ
บอกกูเก่งแต่มาหมูเก้าเดอะริปเปอร์มาลงเลย
ให้พี่เอาไปแอบไปก็ได้เดี๋ยวผมบอกหมอว่าชุบแล้ว
สภาพเดอะริปเปอร์มาลงไอ้เหี้ยเจอกูคนเดียวพวกมึงก็เสี่ยวทั้งซอย
ลองดิลองดิบ้าง
กูมาสิคนพวกมึงแก๊งแตกเลยไอ้ควาย
มึงมีปากมีเสียงเหรอ
นี่คนยืนเหมือเปล่าวะเนี่ยที่กูเห็นมึงแทงเนี่ย
เออเออ
เอาว่ากูคิดขวานะก็แบบวิ่งหนีเลยมึงอะ
เมื่อกี้คว้ารถไปเลย
จับเมาส์มันผวาจัดอะผวา
แต่มีคนในแก๊งเราเคยอยู่กับเขานะพี่
ผวา
ไม่ไอ้แจ็คมึงมีเงินขึ้นปืนยิงพวกกูได้
มึงถามคนในแก๊งมึงอ่ะที่เคยอยู่เดอะริปเปอร์อ่ะ
ไปบอกหมอดิ
มันตึงแค่ไหนมึงลองถาม
เราช่วยเพื่อนแล้ว
ไอ้โง่
อะไรอะไรอะไร
พูดอะไรนะ
อะไรมึงบ่นอะไรตอนนี้เขาอยู่ เอ็ม ดี ไอ้โง่
ถ้าดีจริงแล้วทำไมมาอยู่ เอ็ม ดี อ่ะ
อันนี้อันนี้คำคำนำชื่อหัวหน้าแต่ฝืนมือประลองพวกกูปะเนี่ย
อุ้ย
มึงต้องถามแก๊งกูหรอกไอ้สัตว์มึงเจอ
เอาศพอะไรบอกว่าเป็นโจรเดี๋ยวไปไปหาหมอเองหมอไปเลยครับเดี๋ยวผมเรียกตำรวจครับเป็นโจรมาบุกบ้านครับ
ไม่ได้ฟาร์มแค่นั้นแหละ
เขามาบุกบ้านครับเดี๋ยวผมโทรตำรวจอยู่ครับตำรวจกำลังมาครับ
อ่าอ่าได้ครับเดี๋ยวหมอรอ
ครับเป็นโจรครับเป็นโจรหมอเอาเขาไปชุบก่อนเลยครับ
รอเลยครับเอาไป
เอาไปเลยครับ เป็นโจรครับเดี๋ยวไปสอนอเองเลยครับ ประชาชนมาปล้นแก๊งครับ
ไม่ค่อยรู้ครับ
มานี่ดูมานี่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 ดิมานี่ดิมานี่ดิ
ตลอครับตลอ
เอดีพีอีกไหมพี่ฟ้า
ฟ้าฟ้าพี่จ้างห้าล้านกระทืบไอ้ที่นี่ให้พี่หน่อยได้ป่ะลากเอ๋อพี่
ไม่เอาไม่ยุ่ง
สามเก้าไม่เอาไม่ยุ่งพี่ผมกลัว
ไม่เอาพี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่มึงฟังกูนะไอเดลิเปอร์มึงไปเอาแก๊งมึงมาเจอกูได้นะ
มึงฟังกูนะไดมอนเฮดอีกตัวก็จะโดนกู
โอ้ยอ่ะได้ได้ได้
ครับพี่
ได้เดี๋ยวกูโทรหาไอ้ตั้ม
คนยืนเหม่อเปล่าวะไอ้แจ็ค
มัน
มึงเก่งคนยืนเหม่อเปล่าวะ
ได้ทางแก๊งอ่ะมันโง่เปล่าเนี่ย
ไอ้เหี้ยให้กูขึ้นปืนบอกสี่ให้สภาพไอ้เหี้ยขึ้นให้แก๊งกูดีกว่า
เฮ้ยไปเรียกเดลิ
ไม่รู้อ่ะรู้แต่ไดมอนเฮดไม่ได้พวกมึงอ่ะ
กระทืบสองล้านดิ
ได้เดี๋ยวกูฮัลโหลไอ้ตั้ม
เปียกอะมันช่วยพวกมึงแล้วมันก็จะโดน
มันไอ้ได้ได้ ไอ้ตั้มมึงมาบ้านด่วนมีเรื่องใหญ่
เป็นไรอะครับพี่
ไอเดอะริปเปอร์มันบอกว่าแก๊งต่อไปคือมึงนะกูจับตัวมาได้นะ
ไม่ใช่แก๊งต่อไปพวกมึงโดนทั้งคู่พร้อมกัน
มันบอกโอ้โหมันบอกโดนทั้งคู่พร้อมกันมาบ้านด่วนตั้มตอนนี้เลยน้อง มาพี่หน่อย
สไตล์การเล่นมึงเหมือนแบบสไตล์การเล่นมึงเหมือนแบบปากหลามวิ่งไปแทงอย่างเดียวอ่ะไอ้โง่
โอ้โห สวยน้อง
หนึ่งหนึ่งมึงสู้ไม่ได้หรอกไอ้หน้าโง่
โอ้โห
สวย
พี่ปอนก็
มึงเจอเขาเชิงแบบรอหลบอ่ะขา
ฮัลโหลเปียกน้อง
ผวา
เปียก มีเรื่องใหญ่มาบ้านด่วนเลย
อะไรพี่
เออมาเถอะมาหน้าบ้านมึงอะหน้าบ้านข้างๆกัน
อันนี้อันนี้ริปเปอร์เป็นกระสอบทรายให้พวกกูหรือเปล่าเนี่ย
ปกติปากหลามเขากดศูนย์นะไอ้เหี้ยนี่กดวิ่งวิ่งหนีอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มันมันหวั่นแล้วพี่คลิกขวาแต่มันมันก็วิ่งแล้ว
ไม่กูกู
ใช้ขวาเป็นบาร์อันนี้ชิป W
กูถามกูถามมึงหน่อยเอ้ยพวกมึงล็อกรถดิกูถามพวกมึงล็อกรถดิ
บีเอ็มล็อกหน่อยบีเอ็มอ่ะ
เฮ้ยล็อกแท็กคันนี้ดิ
ไอ้ดึงดึงกับพวกมึงอะกูว่ามันไอ้นี่มัน
เฮ้ยกูล็อกรถแล้วกูล็อกแล้วล็อกล็อกรถดิไอ้เฮียเดอะริปเปอร์มันจะขึ้นน่ะ
เอาหนึ่งหนึ่งกันนะ RK อ่ะ
เอางี้ไอ้แจ็คมึงกูให้กูชุบมึงมา ถ้ามึงหนึ่งหนึ่งได้ กูยอมจ่ายสิบล้านขึ้นปืนให้ กูพูดสัจจะแล้ว ไม่มีคืนคำต่อหน้าชาวยุทธน้องๆทุกคน
พี่เดี๋ยวเอาเก้าปลาฉลาม
เรื่องทรมานพวกมึงอย่างยาวๆดีกว่า
โอ้โห
มันไม่กล้ามันไม่กล้ามันไม่กล้าเล่นเลยเหี้ย
กลัวแจ็คแจ็คอย่ากลัวแจ็ค
กูให้กูให้มึงจิ้มเลยกูกูให้กูให้มึงล่วงเลย
กูถือไพ่เหนือกว่าพวกมึงมึงอย่ามาต่อรองกับกู
เอ็ดไอ้โง่มึงถือเอ็ด
สภาพยังคาตีอยู่เลยโง่
มึงถือเอ็ด
ลบหน่อยพี่จะถ่ายหน้า
ไอ้เหี้ยถือสองดอกจิกไอ้สัตว์บอกถือไพ่เหนือ
มัน พี่เมฆพี่เมฆ
มึงรู้จักป๊อกก้าไหม
จะถ่ายหน้ามันจะถ่ายหน้ามัน
เว้ยสภาพมึงยังมัดหัวจุกอยู่เลยเฮีย
โอ้โห
มึงก็เหมือนกันน้องไม่ด่า
โอเคพี่เดี๋ยวดิ
ไอ้ก็ตอนที่บาลาจันแตกอ่ะพี่แจ็คเขาไปเขาไปช่วยตีเห็นไหมหน่วยเขานะ
อันนี้ว่าเนี่ยไอ้นายทองเม็ดปะเนี่ยคนเนี้ยถือขวานเนี่ย
มึงมึงซูมไปตรงกางเกงตรงกางเกงตรงเป้าเดี๋ยวมึงเห็นว่าเยี่ยวแตกแล้ว
มันเหมือนแบบมันมันไม่ติดตัวเลยเนาะเนี่ย
มายังมายังมันด้วยเลย
มึงเห็นเป้ามันเหลืองป่ะเนี่ยมันเยี่ยว
เสื้อแบบเหมือนแบบโดนส้นตีนพวกกูกระทืบมาเสื้อมีแต่ฝุ่นอ่ะ
ไอ้แจ็คมึงสภาพคนเดียวมึงจะเอาสองแก๊งมึงไม่ไหวหรอกมึงฟังกูนะเว้ย หลบมายังน้อง
หาง่ายด้วยดิ
อย่าอย่าโชว์ความปัญญาอ่อนออกมาครับ
มายังน้อง
ไม่ปาก
มายังมายัง
มึงคิดไงมึงมึงเป็นพวกซูเปอร์ฮีโร่เหรอ
ตามมายัง
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ผมมองคนออกแก๊งอยู่
ความคิดมันเหมือนมัน
แป๊บเดียว
หล่อแต่ในความคิดเราเหมือนตัวตลกไอ้เหี้ย
เออตัวตลกบาร์กี้
เฮ้ยเราคุยกับตำรวจนะว่าว่าว่าเราจะไปสภาแป๊บนึง โอเคปะไปคุยกับสภาก่อน
ตรอมา ตรอมาพี่ตรอ
ตำรวจครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคนนี้ผม
โอ้ยตอนเราก็ไปเชื่อมันเนาะ
ผมอะไรเฮ้ยตายเฮ้ยอะไรมีคุยกับอะไร
ศพอยู่คามือหมอ
ไม่ไม่เขามาไล่แทงแก๊งผมครับในในบ้านเลยครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องไปคุยสภาครับ
เอาไปคุยสภาก่อนครับ
บุกรุกครับ
ผมจับตัวเขาได้ครับผมจับผมจับตัวเขาได้ครับ
บุกรุก
ครับบุกรุกครับ
ตอนแรกไปแทงน้องผมที่เหมืองด้วย แล้วหาตัวไม่ได้ครับแล้วทีนี้มาบ้านครับ
ใช่ครับไล่แทงว่าผมเนี่ย
ผมต้องไปสภาครับ
ไล่แทงผมอยู่บ้านเนี่ย
เจ้าตัวเป็นสภาครับ
ขอรอแป๊บนึง
เจอกันครับไปไปไปสภาดิไปสภาดิ ห่อได้ไหมเนี่ย
ตอนผมมีถุงนะ
เออไปสภาก่อนไปคุยกับพี่มืดก่อน
แหมแย่งกันคืนใหญ่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมตอมอแล้วครับ
โอเคเนาะ
ไปหาหลับหานอนก่อน
เออได้ได้ได้
พักผ่อนพักผ่อนเจอกันครับทุก
เฮ้ยลงดีคนนึงอ่ะใครอ่ะ
พี่มาเรียนเจอกันพี่
เจอกันครับน้องสวัสดีครับ
ตอนนี้คน
สวัสดีครับนะสวัสดีครับ
ลงดี
คนขับขึ้นดิ
นิกกี้ไปสภาไปสภาเลยทุกคนไปสภาเลยเร็วเดี๋ยวมันมาถามอ่ะเจอกันนะโลมน้อง
เฮ้ยไปไปด้วยดีกว่า ไปด้วยดีกว่าค่อยไปแล้ว
เจอกันได้โลมน้อง มึงหัวเราะอะไร
ปลดล็อกรถให้หน่อย
ที่ไหนใครที่ไหน
หัวหยังเจ้าอ่ะหัวหยังหัวหยัง
ไปสภาไปสภา
เฮ้ยตอดนาย
ครับ
เรายื่นข้อเสนอให้นายหนึ่งข้อนะนายสดป่ะ
อ่ะได้ครับ
แก๊งนายอะนะจะได้เก็บเงินนะไว้ประมูลรถดีๆ ได้ฟาร์มดีๆนะ
ครับ
แต่รู้ไหมว่าสิ่งสิ่งนี้เนี่ย ที่เราจะขอคืออะไร
คืออะไรครับ
มึงมึงอย่าลีลาหลายมึงจะพูดก็พูดว่ะ
หัวเราะทำไมวะ
พวกมึงทุกคนยืนเรียงตัวให้กูแทงให้หมดแล้วขอโทษและกราบกูดี
มึง
โอ้ยอะไรเนี่ย
หลงหลงหลง
ว่าย
หลงตัวเองว่าหลงตัวเองหลงตัวเองเกินหลงตัวเองเกิน
สวยๆ นี่แหละพวกมึงจะได้ฟาร์มดีหลังจากนี้
อย่าปัญญาอ่อนอย่าปัญญาอ่อน
โอ้ มึงหาตัวพวกกูให้เจอแล้วกันเด้อ
นี่คือสิ่งที่กูจะให้อภัย
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยเหมือนพวกตัวตลกปัญญาอ่อนอ่ะ
มึงก้มหัวดิไอ้แจ็คให้กูตบเงี้ยอย่างเงี้ยแจ็คอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เจ้าฟักอัพไอ้ป่าไปกินสีน้ำนม
โอ้โห
กูก็อยากถอนงอกคนแก่เหมือนกันแหละวะ
โอ้โห
หนวดอะขอดึงได้ไหม
มันไม่หนวดจริงๆนะกูบอกก่อนนะมึงจะดึงหนวดมันเลยแน่
มันขายไปแล้ว
เชื่อแต่ว่าอัพ
วันนี้มึงฆ่าน้องกูไปกี่ศพแล้วอ่ะ
ไม่ได้สักศพพอติดกิจกรรม
เดี๋ยวลิปปี้เอ้ย